เขาก็เลยถามว่าอ้าวไม่ไปกรุงเทพนี่โอ้ยังไม่อยากไปหรอกอะไรมันก็ไม่พร้อมสักอย่าง แต่ว่าในวันที่เราประกาศนั้นเนี่ยเรามีความพร้อมจะไป แต่พอไปจริงๆไปไม่พร้อมไม่มีความพร้อมไป เขาก็เลยบอกว่าพระอรหันต์ที่ลาพุทธภูมินั้นอุปมาเหมือนกับความนึกคิด คือนึกว่าอยากจะเป็นพระพุทธเจ้า แต่พอมันนานเกินไปมันไปไม่รอดจริงๆปั๊บถอนออกมา แต่ถ้าวันใดที่ถูกพยากรณ์แล้วถอนไม่ได้เพราะคำของพระพุทธเจ้านั้นคือผู้ทรงสัพพัญญู เนี่ยก็คือเขาก็เลยเปรียบให้ฟัง เขาก็เลยให้ฟังว่าอ้าวแล้วอย่างของท่านแดงเนี่ย เขาก็บอกว่าแล้วท่านทำไมถึงสร้างแบบช่วยท่านแดงสร้างใหญ่โตเนี่ย เขาก็บอกว่าจะไม่สร้างจะไม่ช่วยท่านแดงสร้างได้ยังไง ก็วิหารทานที่ท่านแดงสร้างเอาไว้นั้นเนี่ยมันคือการครองสมบัติมหาจักรพรรดิ ทีนี้ไอ้สมบัติมหาจักรพรรดินี้เนี่ยมนุษย์ธรรมดาทำไม่ได้นอกจากว่าท้าวสักกะและเทวดาเท่านั้น
อืม
ที่จะเอื้อประโยชน์ให้ มันถึงจะทำได้ เขาก็เลยถามว่าเอาแล้วทำไปเพื่ออะไร มันมีประโยชน์ตรงไหน เขาก็บอกว่า จริงๆประโยชน์มันก็ไม่ค่อยมีหรอกแต่มันเป็นการยืนยันว่านี่คือทานกับพระพุทธเจ้า
อืม
จึงมีอานิสงส์มาก
อืม
เนี่ยเขาก็เลยระบุให้ฟัง ระบุให้ฟังว่าเรื่องทาน ฉะนั้นเนี่ยเขาบอกท่านเทวดา คำว่าทานจะทำอะไรเนี่ยมันก็มีอยู่มันก็มีหลายๆอย่างเขาจัดทานเอาไว้มีอยู่สี่จำพวกหนึ่ง ทานชาวบ้านทานเศรษฐีทานพระราชาทานมหาจักรพรรดิ ทีนี้ทานมหาจักรพรรดิเนี่ยมันใหญ่กว่าเขาสามโลกธาตุ
อืม
เพราะทำไมล่ะเพราะว่ามันคือนายสวรรค์มันคือนายเทวดา เทวดาต้องอยู่ใต้อำนาจของเขานี่คือลักษณะของทาน แล้วคนที่จะทานพวกเหล่านี้ได้มันก็ไปนู่นแล้วนู่น มันก็ไป เขามีแต่ตั้งความปรารถนาสูงอย่างเดียวเลยอันนี้คือเขาตั้งเอาไว้ ที่ในที่สุดหลวงพ่อก็เลยมาก่อนแต่ทีนี้คนมาที่สองชัยวรมันที่ห้าเนี่ยเขาเป็นพระพุทธเจ้า แต่ชัยวรมันที่เจ็ดนี้ท่านเป็นพระศรียเมตไตร ทีนี้ที่หลวงพ่อจะเล่าต่อไปก็มีอยู่ว่าทำไมถึงหลวงพ่อต้องมาปรารถนาสมบัติ เพราะว่าจริงๆเราหลวงพ่อนี่ไม่ได้ตั้งความปรารถนาสมบัติมหาจักรพรรดิหรอก คือ คนที่ปรารถนาเป็นพระศรีน่ะท่านชวนหลวงพ่อเนี่ยไปบำเพ็ญ พอบำเพ็ญไปบำเพ็ญมาท่านก็บอกว่าเราเนี่ยเกิดด้วยกันมาหลายชาติแล้วเนี่ยก็เลยพี่อยากจะชวนน้องเนี่ยไปตั้งความปรารถนา พออยู่ๆท่านไป เดินหน้าเราไปท่านก็ไปพนมมือว่า ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งสมบัติพระพุทธเจ้า ขอสมบัติพระพุทธเจ้าจงมาเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ทีนี้ไอเราก็ได้ยินท่านพูดอย่างนี้ขึ้นมาแสงมันก็ลงมาแล้วก็บอกเอาพี่พูดอย่างนี้ได้ยังไงเรามาสองคนเนี่ยทำไมไม่ปรึกษากันก่อน ถ้าท่านเอาอย่างนี้แล้วผมจะได้อะไร
ตัดหน้าตัดหน้า
ไอ้เวลาปฏิบัติก็ปฏิบัติมาด้วยกันลำบากก็ลำบากด้วยกันไอ้เหนื่อยก็เหนื่อยมาด้วยกันแถมยังมาด้วยกันอีก แต่พอจะได้จริงๆพี่ก็ไม่ไว้หน้าผมเลยไม่ให้เกียรติผมเลยนะนี่มันจะเป็นพี่เป็นน้องกันได้ยังไง ท่านก็เลยบอกว่าน้องเอ้ย
อืม
ก็เพราะข้อนี้ก็เพราะอย่างนี้แหละพี่จึงตั้งแย่งตั้งความปรารถนาก่อน
อ
ก็เพืราะว่าถ้าน้องจะปรารถนาสมบัติของพระพุทธเจ้าเนี่ย
ม
เราจะต้องแยกทางกันตั้งแต่วินาทีนี้เนี่ยนะ
ใช
เพราะว่ายังไงอ่ะน้องก็ไม่ถึงหรอกสมบัติพระพุทธเจ้า
่ อ่า
อ้าวในเมื่อผมไม่ถึงสมบัติพระพุทธเจ้าแล้วผมจะถึงอะไรอ่ะ มันมีสมบัติหนึ่งซึ่งคนเนี่ยเอื้อมไม่ถึง
อืม
เอ้าก็เลยบอกว่าถึงมันไม่ถึงได้มันก็ไม่เหมือนกับสมบัติพระพุทธเจ้านะเราก็บอกว่าจริงอยู่มันไม่ถึงสมบัติพระพุทธเจ้าจริงอยู่ แต่ว่ามันก็ใหญ่กว่าเขาสามโลกธาตุนะ
อื
อื
ม
ม
มันคืออะไรล่ะสมบัติมหาจักรพรรดิ
โอ
เราก็เลยถามว่าเอ้าแล้วมันดียังไงอ่ะ
้
มันดีก็คือมันเป็นนายเทวดา
อื
โอ
ม
ที่เขาก็เลยถามว่า
้
แล้วมันยังไงอ่ะ มันก็ไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าอยู่ดีแล้วผมก็จะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏอยู่ดี
อืม
ก็เพราะข้อนี้ไงพี่ถึงต้องแย่งปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า
โอ
เพื่อจะมาโปรดน้องและมาอุปถัมภ์น้อง
้ เออ
ในวันที่น้องโคจรอยู่ในสังสารวัฏเนี่ย
โอ้
เออ
เราก็เลยถามว่าถ้าอย่างนั้นก็ได้ถ้าเป็นความประสงค์ ของพี่ผมก็ไม่ได้ว่า แต่ผมขอพี่อยู่อย่างหนึ่งนะ
อืม
ถ้าวันคือทุกชาติที่ผมไปและถ้า ผมไปเกิดหน้าที่ใด ผมอยากใจพี่เนี่ยไปโปรดผม แล้วถ้าวันที่ผมนั้นเนี่ยไปเกิด ในการครองสมบัติมหาจักรพรรดิเนี่ยวันนั้นที่พี่ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า ผมอยากใจพี่นั้นเนี่ยเดินทางไปโปรดผมในมหาราชวังอันวังที่ผมครองสมบัติมหาจักรพรรดิอยู่
อืม
ท่านก็เลยพูดว่าโอ้เรื่องแค่นี้เองทำไมจะไปไม่ได้เรื่องเล็กๆแค่นี้เองพี่ให้สัญญา ว่า พี่จะไปโปรดน้องตามที่น้องต้องการทุกประการ จากนั้นเป็นต้นมาเราก็มีความสุขแล้วว่าพี่เรานี่ไม่ทิ้งเรา จากนั้นเราก็เลยเดินทางเราก็ไปตั้งความปรารถนาสมบัติมหาจักรพรรดิ
อื
พอสมบัติมหาจักรพรรดิปั๊บเราได้สมบัติมหาจักรพรรดิปั๊บเราก็เลยเดิน
ม
และ พี่เรานี่ก็เลยชวนทั้งนี้กลับ พอกลับปั๊บก็ปรากฏขึ้นมาว่ามีฤาษีเนี่ย มาขอให้ทั้งเนี่ยไปอยู่กับท่าน
อืม
ทีนี้ ท่าน พี่ชายของเราเนี่ยก็เลยไปสำนักของพระพุทธเจ้า
โอ
เนี่ย
้
ต่างคนต่างคนต่างแยกทางกันแหละ
ค่ะ
ท่านเป็นพระพุทธเจ้าท่านจะไปบำเพ็ญกับพระพุทธเจ้า
เจ้าค่ะ
แต่ทีนี้เราบำเพ็ญสมบัติมหาจักรพรรดิเราก็ต้องไปบำเพ็ญเป็นพราหมณ์ดิ
เจ้าค่ะ
มันก็เลยแยกทางกันอีก
อื
ด้วย
ม
นี่คือลักษณะ
อ๋อ
อ่า ขออนุโมทนาบุญกับหลวงตาแดงด้วยเจ้าค่ะ มีกุศลแล้ว เลย แบกทางแบกทางค่ะแบกทาง ขอทางหลวงพ่อเจ้าค่ะ สาธุ เอาไม่